ปัญหา ทำให้คนเข้มแข็ง เวลาทำให้คนเชี่ยวชาญ สถานการณ์ทำให้คนรู้จักแก้ไข การตัดสินใจทำให้คนรู้ถูกรู้ผิด ความคิด ทำให้คนเป็นเลิศทางปัญญา ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพรัก สาระความรู้มงคลชีวิตข้อคิดประจำวัน สำหรับวันนี้ ขอนำเสนอ ธรรมะ สำหรับข้าราชการ ธรรมะสำหรับข้าราชการ ข้าราชการคือบุคคลที่พระราชา ทรงไว้ วาง พระราชหฤทัย แล้วทรงแต่งตั้งให้ปฏิบัติงานของแผ่นดิน ต่างพระเนตรพระกรรณ ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข แก่อาณาประชาราษฎร์ นับว่าเป็นตำแหน่งที่ทรงเกียรติสูง คอยรับผิดชอบด้านการให้บริการและพิทักษ์ประโยชน์สุข ให้แก่คนทั่วราชอาณาจักร เป็นเหตุให้ข้าราชการกับราษฎรมีความผูกพันกัน จึงต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีไมตรีจิต เอื้อเฟื้อช่วยเหลือกัน ดังคำโบราณที่ว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ข้าพึ่งเจ้าบ่าวพึ่งนาย ประเทศชาติจึงจะไปตลอดรอดฝั่ง ถ้าต่างคนต่างอวดดื้อถือดีมีทิฐิมานะไม่ยอมกัน บ้านเมืองก็จะล่มจมเร็ว หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ หรือ พระพรหมมังคลาจารย์ ท่านได้สอนข้าราชการทุกคนว่า ข้าราชการควรทำตามอย่างในหลวงพระเจ้าอยู่หัวของเรา ท่านทรงปฏิบัติหน้าที่ เพื่อให้ประชาชนเป็นสุขอยู่ตลอดเวลา ข้าราชการก็ควรทำงานตามอย่างพระราชา เพราะเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนพระองค์ ที่เรียกว่าต่างพระเนตร พระกรรณ ทุกคนต้องมีจุดหมายอยู่ในใจว่าเราจะทำทุกอย่างให้ประชาชนสบายใจ ไม่ทำสิ่งใดให้ประชาชนเดือดร้อนใจ อย่าไปเอารัดเอาเปรียบประชาชนในรูปแบบต่างๆ ที่เรียกว่าคอร์รัปชัน กินสินบาทคาดสินบน เพราะฉะนั้นข้าราชการคือผู้ทำงานให้ประชาชนชื่นใจ ข้าราชการบางคน ทำงานดีมีน้ำใจผู้คนพากันเลื่อมใส ให้ความนับถือ เพราะเขาทำงานแบบมีหลัก นั่นคือ ยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายสนทนา วาจาไพเราะ สงเคราะห์เอื้อเฟื้อ ช่วยเหลือไม่หวังผล ไม่เลือกบุคคลหรือชนชั้น ข้าราชการเหล่านั้นจึงได้รับความนิยมยกย่องจากประชาชนในพื้นที่ ปัจจุบันมีข้าราชการในอุดมคติเช่นนี้อยู่มาก แต่บางส่วนราชการก็ยังมีประเภทอย่างนี้อยู่เหมือนกัน นั่นคือ ยักท่า หน้างอ รอนาน งานมาก ปากเสีย เมียผัวคุม กลุ้มหนี้ ขี้ยา อารมณ์ร้อน กลุ่มนี้ยังล้าหลัง อีกทั้งไม่พัฒนา ผลงานจึงไม่ก้าวหน้า ทั้งนี้ก็เพราะ 1. ทำงานแบบสวะ ทำงานแบบสวะปัดหรือว่าเขี่ยให้พ้นๆจากความรับผิดชอบ 2. ทำงานแบบเจ้าท่า นั่นคือชอบโยก ดึง ดอง ทวง ยักท่า เตะท่า ทำงานล่าช้าไม่ทันการที่สุดงานเสีย ประการที่ 3 ทำงานแบบไปรษณีย์ แกส่งมาข้าก็ส่งไป นี่คือทำงานแบบไปรษณีย์ แกส่งมาข้าก็ส่งไป ขาดวินิจฉัยใคร่ครวญผิดพลาดไม่รู้ เซ็นผ่านตะพึดตะพือ ประการที่ 4 ทำงานแบบผักชีโรยหน้า พวกนี้ชอบเสียงดังหน้าแดง แต่แรงไม่ออก ชอบเสนอหน้าเพื่อสนองนาย แต่ไม่ทำเองใช้คนอื่นทำ แล้วโฉบเฉี่ยวหาคะแนนกับผู้บังคับบัญชา ประการที่ 5 ทำงานแบบหัวโบราณ ทำงานแบบหัวโบราณเป็นพวกเถนตรง ปฏิเสธการเปลี่ยนแปลงไม่ชอบการแก้ไขปรับปรุง เป็นมาอย่างไรก็เป็นไปอย่างนั้น ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ทั้ง 5 วิธีนี้เป็นการสกัดกั้นความก้าวหน้าในหน้าที่ราชการอย่างยิ่ง ข้าราชการทั้งมวลจึงไม่ควรประพฤติโดยเฉพาะอย่างยิ่งหุบเหวที่จะฉุดดึงให้ประสบความวิบัติขัดสนของคนเป็นข้าราชการ นั่นคือ ความเกียจคร้านหลบงานเห็นแก่ตัวมั่วสุมขาดระเบียบวินัยไร้สมรรถภาพ สิ่งเหล่านี้ต้องหลีกเลี่ยงให้ห่างไกล แต่ก็ไม่ถึงกับถือคติ เชิงเสียดสีทำนองว่าผู้ที่จะก้าวหน้า ต้องอดทนเหมือนอูฐ ไม่พูดเหมือนปลา ประจบนายเหมือนหมา หน้าด้านเข้าไว้ มันก็เกินไป ในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์ตรัสสอนคุณธรรมสำหรับข้าราชการไว้ดังนี้ ประการที่หนึ่ง อุฏฐฐานวโต อุฏฐฐานวโต ต้องขยันในการทำงาน อันที่สอง สติมะโต ต้องมีสติทำด้วยความระมัดระวังอยู่เสมอ ประการที่สาม สุจิกัมมัสสะ ต้องทำงานด้วยความบริสุทธิ์สะอาด ประการที่สี่ นิสสัมมการิโน ต้องใคร่ครวญตรวจสอบก่อนแล้วจึงทำ ประการที่ห้า สัญญตัสสะจะ ต้องประพฤติตนเป็นคนสำรวมตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม ประการที่หก อัปปมัตตัสสะ ต้องเป็นคนไม่ประมาท และสุดท้ายประการที่เจ็ด ยะโสภิวัตติ นี่แหละยศจะเจริญยิ่ง ดังนั้นข้าราชการที่หวังความผ่องใสในอนาคตทั้งราชทั้งยศทั้งไมตรี ต้องปฏิบัติตามดังกล่าวนี้ให้ดี จำให้มั่นปฏิบัติให้แม่น เป็นนิจขยัน ตั้งมั่นสติ ดำริชอบงาน รอบคอบก่อนทำ สำรวมอินทรีย์ใจมีธรรมะ ละความประมาท เราข้าราชการจะไม่พลาดจากความเจริญ อย่าลืมว่า ข้าราชการหมั่นดีไม่ขี้เกียจ ชอบละเอียดงานชาติไม่ขาดผล เอาใจใส่ต่อจรรยารักษาตน ไม่เป็นคนลำพองใคร่ครองเมือง จัดการงานดีนักรู้จักกิจ รักชอบผิดงานชาติจนปราดเปรื่อง จึงควรทำราชการงานบ้านเมือง ไม่ขัดเคืองคลายร้อนนอนเต็มตา นี่เป็นสาระความรู้มงคลชีวิตข้อคิดประจำวัน ธรรมะสำหรับข้าราชการ หนุ่มสหกรณ์ นำมาบรรยายเผยแผ่